คุยทุกเรื่องเกี่ยวกับการเงินการลงทุนการเก็งกำไร พูดทุกเรื่องรวมไปถึงเศรษฐกิจกับ Uhas Podcast สวัสดีครับในพอดแคสต์นี้นะครับผมอยากจะพูดถึงเรื่อง เทรดเดอร์มือใหม่นะครับเราจะเริ่มต้นในการเทรดอย่างไรดีในการเทรดนี้นะครับก็อาจจะรวมไปถึงการเทรดหุ้นการเทรดคริปโตเคอเรนซีด้วยไม่ได้จำกัดวงแค่ Forex นะครับ คือในโบรกเกอร์ผมขอยกชื่อแล้วกันนะครับโบรกเกอร์ที่ อาจจะเป็นผู้สนับสนุนนะครับช่องของเราเว็บของ uhas.com นะครับก็อย่าง XM และ Exness นะครับ XM กับ Exness เนี่ยเขาก็จะมีหุ้นนะครับหุ้นต่างประเทศดัชนีต่างประเทศให้เราเทรดด้วยแล้วก็มีคริปโตเคอเรนซีให้เราเทรดด้วย ดังนั้นผมก็เลยไม่อยากจำกัดความแค่ว่า Forex นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากเทรดหุ้นในโบรกเกอร์ XM หรือ Exness เนี่ย ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นในการที่เราจะเริ่มต้นเป็นเทรดเดอร์ เราควรศึกษาหรือว่าเราควรเริ่มต้นอย่างไรดีก่อนอื่นนะครับถ้าผมแนะนำเลยก็คือคุณจะต้องรู้ว่าคุณจะลงทุนหรือว่าเก็งกำไรในตัวไหนครับถ้าคุณจะเป็นเทรดเดอร์ในตลาด Forex นะครับคุณก็ต้องทำความเข้าใจว่าคุณจะเทรดคู่เงินอะไรสมมุติคุณจะเทรด EU นะครับคุณจะต้องรู้ว่า อะไรที่มีผลกระทบต่อสกุลเงินในคู่เงินนี้บ้างคือ EU ก็คือ EUR ของยูโรใช่ไหมครับแล้วก็ USD ของสหรัฐอเมริกา เราจะต้องรู้ว่าอะไรบ้างนะครับที่มันจะส่งผลกระทบต่อ 2 สกุลเงินนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรารู้แบบนี้เราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้นะครับว่า อย่างนโยบายนะครับของโจไบเดนนะครับโจไบเดนเป็นประธานาธิบดีคนใหม่นะครับก็ ว่าเขามีนโยบายเศรษฐกิจอย่างไร เขามีนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรเขามีการรับมืออย่างไรเมื่อดอลลาร์อ่อนค่าเมื่อดอลลาร์แข็งค่าถ้าเรารู้นะครับโอกาสในการทำกำไรในตลาด Forex ก็ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังยากอยู่ดีนะครับสำหรับการทำกำไรทีนี้นะครับถ้าเราไม่อยากเทรด Forex นะครับเราอยากเทรดหุ้นอย่างหุ้น Tesla ก็ได้ครับเราจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับ หุ้น Tesla นะครับว่าหุ้น Tesla นั้น มีราคาแพงเพราะอะไร คือหุ้น Tesla เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะฉีกแนวตำราไปนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยศึกษาเรื่องหุ้นเรื่อง เรื่อง valuation ของการประเมินราคาหุ้นนี้จะใช้กับ Tesla ไม่ได้นะครับ เพราะว่า Tesla ผมเชื่อว่านักลงทุนนะครับ หรือว่าเทรดเดอร์ที่ซื้อขายของ Tesla นั้น ที่ซื้อหุ้น Tesla นั้น หลักๆก็มาจากอีลอน มัสก์ครับ หลักๆก็ ลงทุนเพราะ CEO เขาคืออีลอน มัสก์สมมุตินะครับสมมุติว่าอีลอน มัสก์จะออกจาก CEO ของ Tesla นะครับ ผมเชื่อเลยว่า Tesla จะร่วงแบบระนาวเลย อันนี้ก็คือ CEO มีผลกับบริษัทมากนะครับ อย่างอีลอน มัสก์มีผลต่อบริษัท Tesla มาก ดังนั้น ถ้าเรารู้แบบนี้นะครับ เรารู้พื้นฐานของบริษัทแบบนี้ว่าที่ราคามันขึ้นมาสูงได้ขนาดนี้นะครับ กระโดดได้ขนาดนี้ เพราะอะไร ถ้าเรารู้นะครับ ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันครับ ที่เราจะทำกำไรจากมันได้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเราจะไปเทรดหุ้นแบบแนวเทคโนโลยีนะครับ แนวเทคโนโลยีค่อนข้างที่จะ เป็นแนวที่มีความหวังค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะทำให้ราคาที่ แสดงในปัจจุบันค่อนข้างที่จะแพง การวัดผลในอดีตรูปแบบการประเมินราคาในอดีตก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้นิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะประเมินราคาหุ้นสำหรับหุ้นเทคโนโลยีนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้ต่อมาก็คือเราจะต้องรู้ตัวเองนะครับ ว่าเราจะเป็นนักลงทุนหรือว่านักเก็งกำไร นักเก็งกำไรก็มีอีกชื่อว่าเทรดเดอร์นะครับ ก็คือผู้ที่ซื้อมาขายไป ถ้าเกิดว่าเราต้องการเป็นนักลงทุนนะครับ ถ้าผมแนะนำแบบจริงใจที่สุดเลยก็คือโบรกเกอร์ในตลาด Forex ไม่เหมาะกับคุณหรอกครับ คุณไปเทรดกับโบรกเกอร์หุ้นดีกว่า โบรกเกอร์หุ้นในไทยก็มีหลายโบรกเกอร์นะครับ แม้สปอนเซอร์ของเราในอนาคตนะครับ ที่กำลังคิดว่านะครับ จะมีการตกลงกันจะเป็นโบรกเกอร์ในตลาด Forex แต่ถ้าคุณอยากเป็นนักลงทุนนะครับ ผมก็ไม่แนะนำโบรก Forex แล้วกัน เพราะว่าหลักการส่วนใหญ่ของโบรกเกอร์ในตลาด Forex จะเป็นการซื้อขายแบบสัญญาที่แตกต่างจากโบรกเกอร์ที่เราไปลงทุนในหุ้นจริงๆนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากเป็นเทรดเดอร์ในตลาดหุ้น ผมก็แนะนำโบรกเกอร์ Forex ดีกว่า มีข้อได้เปรียบกว่าโบรกเกอร์หุ้นทั่วไปมากเลยนะครับ ก็คือเรื่องของสภาพคล่องครับ การที่เราจะซื้อขายนะครับในหุ้นนั้น หรือว่าในการถอนเงินนั้น ในการถอนเงินโบรกเกอร์นั้น ในปัจจุบันก็คืออาจจะต้องรอถึง 3 วันนะครับ แต่ว่า ในการถอนเงินกับโบรกเกอร์ในตลาด Forex อย่าง XM หรือ Exness นั้น ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ได้แล้วนะครับ อันนี้คือความ คล่องตัวและก็สภาพคล่องในการแปลเป็นเงินสดนะครับ ผมคิดว่าโบรกเกอร์ในตลาด Forex ค่อนข้างที่จะ ยอดเยี่ยมในตรงนี้นะครับ และถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะซื้อขายในระยะเวลาสั้นๆนะครับ ต้องการที่จะใช้ leverage เยอะๆนะครับ ผมก็คิดว่า โบรกเกอร์ใน Forex ตรงนี้เป็นพระเอกในตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเป็นพระเอกอยู่แล้วก็คือเรื่องของสภาพคล่องแล้วก็ ความว่องไวในการซื้อขายนะครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะซื้อขายหุ้นเทสลานะครับที่ราคาเท่านี้และถ้ามันถึงราคาเท่านี้เราจะขายทันทีและถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นไปตามนี้เราก็จะ stop loss ทันที ถ้าเป็นแบบนี้นะครับไม่ได้ซื้อแบบเรื่อยๆแบบระยะยาวหรือว่าฝากเงินเข้าไปทุกเดือนผมแนะนำว่าโบรกเกอร์ในตลาด Forex น่าจะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับเราก็ต้องรู้ด้วยว่าการวิเคราะห์กราฟราคานะครับ สำหรับเทรดเดอร์มือใหม่นะครับเราจะต้องวิเคราะห์เป็นทั้งกราฟเทคนิคแล้วก็ วิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนะครับปัจจัยพื้นฐานก็คือวิเคราะห์พวกข่าวนะครับวิเคราะห์ตัวพื้นฐานต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับสิ่งนั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นเทรดเดอร์ที่ซื้อขาย Forex นะครับเราก็ต้องวิเคราะห์ว่าประเทศนี้ ใครเป็นคนออกนโยบายนะครับแล้วเขาจะออกนโยบายอย่างไรทันทีที่เขาออกนโยบายนั้น มันจะเป็นอย่างไรอันนี้คือการวิเคราะห์พื้นฐานแต่การวิเคราะห์เทคนิคก็คือการที่เราดูกราฟนะครับแล้วก็ใช้ indicator ต่างๆใช้สูตรคณิตศาสตร์ต่างๆในการวิเคราะห์อันนี้คือการวิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิคถ้าถามผมว่าวิเคราะห์แบบไหนดีกว่ากันนะครับ ก็คือ วิเคราะห์ทั้ง2รูปแบบดีกว่ากันนะครับดีที่สุดแล้วนะครับก็คือการวิเคราะห์2รูปแบบถ้าเกิดว่าเราไปวิเคราะห์พื้นฐานใช่ไหมครับเราไปประเมินราคาหุ้นในบริษัท อย่างหุ้นเทสลาครับเป็นอะไรที่ฉีกแหวกแนวมากครับถ้าเกิดเราวิเคราะห์ในรูปแบบเก่าๆนะครับก็คือ ประเมินราคานะครับอย่างเอาเทสลามาตั้งนะครับแล้วก็เอาโตโยต้ามาเทียบโตโยต้านั้นเล็กกว่าเทสลา2เท่านะครับแต่ว่ายอดขายของโตโยต้ามากกว่า เทสลามากถึง10เท่า ถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์แบบนี้นะครับวิเคราะห์แบบ โบราณหน่อยนะครับ ยังไงนะครับเราก็ต้องให้มูลค่าของบริษัทเทสลาที่ต่ำกว่าโตโยต้าอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้มูลค่าของเทสลามากกว่าโตโยต้าถึง 2.5 เท่าก็หมายความว่าตอนนี้ราคามันแพงเกินจริงเมื่อมันแพงเกินจริงเราก็ต้อง short หุ้นใช่ไหมครับหรือว่าเราก็ต้องกดออเดอร์ sell ลองกดเลยครับถ้าเกิดเรากดออเดอร์ sell นะครับตอนนั้นที่มูลค่าเทสลาตอนที่ผมดูมากกว่าโตโยต้า 2.5 เท่าตอนนั้นน่าจะราคาประมาณ700นะครับ100 ดอลลาร์ต่อหุ้นนะครับแต่ตอนนี้ขึ้นมาที่850นะครับก็มีโอกาสล้างพอร์ตได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าเราไป short แบบใช้วิธีการวิเคราะห์แบบเก่าๆนะครับนี่จึงเป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้นะครับก็คือการวิเคราะห์กราฟราคานั้นมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคสมัยเช่นเดียวกันและสุดท้ายนะครับถ้าเราเป็นเทรดเดอร์มือใหม่ก็คือการเลือกโบรกเกอร์ครับเชื่อหรือไม่ครับว่ามีเทรดเดอร์หลายคนนะครับของไทยนี่แหละครับที่สามารถที่จะทำกำไรได้นะครับทำกำไรจากตลาด Forex ได้แต่สุดท้ายนะครับเขาไม่สามารถเอาเงินออกมาได้เพราะอะไรครับ เพราะว่าโบรกเกอร์นั้นไม่ถอนเงินให้กับเขาหรือว่าโบรกเกอร์นั้นปิดตัวลงไปก็คือเขาไปเปิดกับโบรกเกอร์ที่ไม่ดีนะครับอย่างกรณีล่าสุดผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน เขาไปฝากเงินใน โบรกเกอร์ของประเทศจีนนะครับ ที่อาจจะเป็นโบรกเกอร์ที่เรามักจะเรียกกันว่าโบรกเกอร์ห้องแถวนะครับปรากฏว่าฝากเงินไปหลักหมื่นดอลลาร์นะครับถอนไม่ได้ครับ โบรกเกอร์มีเงื่อนไขแบบเยอะแยะเลยนะครับ นี่นะครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ก็คือโบรกเกอร์เราจะต้องรู้ก่อนว่า ขั้นแรกนะครับเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นนักเก็งกำไรเป็นเทรดเดอร์หรือว่าเราเป็นนักลงทุน เราต้องการที่จะเอาเงินไปให้บริษัทนั้นเพื่อที่จะไปลงทุนต่อเพื่อที่จะเราจะได้ รับปันผลนะครับแล้วก็รับเงินจากการเติบโตของบริษัทนั้น ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ผมก็แนะนำว่า ให้เป็นโบรกเกอร์หุ้นโดยตรงดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นเทรดเดอร์นะครับแต่ผมเชื่อว่าเทรดเดอร์ที่ กำลังฟังอยู่นั้นหรือว่าคนที่กำลังฟังอยู่นั้นส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเทรดเดอร์ผมแนะนำว่าโบรกเกอร์ในตลาด Forex อย่าง XM หรือว่า Exness นั้น ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับ คือมีประสิทธิภาพที่ผมหมายถึงก็คือ1เลยก็คือฝากถอนเร็วนะครับ แล้วก็2ก็คือการที่เราซื้อขายแบบรวดเร็วในรูปแบบของเทรดเดอร์ก็คือซื้อมาขายไปเร็วๆนะครับ โบรกเกอร์ XM หรือ Exness นี้ค่อนข้างที่จะได้เปรียบพอสมควรเพราะว่า มันเป็นสัญญาที่ค่อนข้างเร็วมากๆนะครับผมเลยแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นเทรดเดอร์ก็ให้เลือกนะครับโบรกเกอร์ที่เหมาะสมกับเรา และอย่าเลือกโบรกเกอร์ที่มีประวัติการฉ้อโกงนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Uhas Podcast เราคือเพื่อนแท้นักเทรด